เรามาดูการใส่ สัญลักษณ์ใส่พวก Subscript Superscript ใน WPS กันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์สมการ ให้ใช้ insert นะครับ แล้วมาที่ตรงนี้ครับ equation กดเข้าไป มันก็จะบอกว่าให้พิมพ์สมการตรงนี้นะครับ อันดับแรกผมพิมพ์อะไรดีอะครับ pi r กำลังสองก็ได้อ่ะสมมุติผมต้องการจะพิมพ์เป็น pi r กำลังสองผมก็หา pi ก่อนครับ pi อยู่ที่ไหนครับ pi อยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้มาดูทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ กดแผ่ออกมาพอกดแผ่ออกมาเนี่ยมันจะมี basic math แล้วตรงนี้แผ่มาได้อีกเห็นไหมครับ มีอักษรกรีก มีอะไรต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งไอตัว pi เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็น basic นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอยู่แล้วเห็นไหมครับ pi ทีนี้ถ้าเราจะใส่ r กำลังสอง พอจะใส่ r กำลังสองเนี่ยให้มาดูที่ตรงนี้ครับ script script ตรงนี้คือมันจะมีทั้ง Subscript และ Superscript นะครับ แผ่ออกมาครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมี Superscript เห็นไหมครับ ตรงนี้มี Subscript ตรงนี้อะไรครับ อันนี้มี Subscript Superscript พร้อมกัน แล้วก็ตรงนี้ก็พร้อมกันแต่อยู่ด้านซ้าย แล้วก็มีตัวที่ใช้บ่อยๆ อย่างเช่น อะไรครับ x กำลังสองนี้ นะครับ เราไม่ใช้ครับ เราใช้ตัวว่างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์อะไรครับ มากดเรื่องนี้พิมพ์ r ตรงนี้จะเห็นเป็นสีเทาๆนะครับ ก็คือมัน preview ให้ดูนะครับ มันยังไม่เป็นตัวที่จะปรากฏจริง ๆ พอเรามากดอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว Superscript เห็นไหมครับ ตัว R มันจะดำ แล้วก็พิมพ์เลข 2 นะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นไงครับ ตอนนี้มันจะพาตัว R เป็นสีเทาไปด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเทาเขาเรียกอะไรนะมันจะมีความดำมากกว่าไอตัวที่อ่อนกว่าเนี่ยคือเลข2นะครับ ก็ preview ทีนี้ถ้าเราไปกดข้างนอกกดที่ไหนก็ได้ หรือกดลูกศรออกมาอย่างเงี้ย กดลูกศรอีกทีนึง เห็นไหมครับ เมื่อกี้กดลูกศรเนี่ยก็คือมันจะเลือกทั้งสมการก็คือเนี่ยเตรียมจะใช้เอาจริงแล้วนะ ถ้ากดอีกทีนึงออกมาก็เป็นสีดำแบบนี้ ตรงทางด้านขวามือตรงนี้3อันนี้ก็อยากจะรู้ว่าคืออะไรก็เอาเมาส์มาจ่อนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นว่ามันคืออะไร นะครับ แล้วตรงนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันหมุนได้นะครับ หมุนได้ แล้วมันก็มี snap ด้วยนะครับ หมุนแบบเนี่ย 90 องศาก็มี snap เนี่ยมันก็ดูดเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ นะครับ แต่ผมไม่เคยใช้หรอกนะครับ ก็เป็นไงครับ ก็ให้มันกลับมาที่ตำแหน่งแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ย้ายไปไว้ที่อื่น เหตุผลที่ต้องย้ายไปไว้ที่อื่น เพราะว่าเดี๋ยวพอเราจะใส่สมการอีกสมการหนึ่งเนี่ย มันจะมาเกิดที่เดิมคือตรงกลางจอของเรานะครับ อย่างเช่นผมจะใส่อีกสมการหนึ่ง นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เอาอะไรเนี่ยเอาเมาส์มาคลิกที่เซลล์นี้นะครับ C4 เดี๋ยวเวลา insert สมการมันจะมา C4 ไม่ใช่ครับ มันมาที่เดิมครับตรงกลางนะครับ เนี่ย มันมาตรงกลางหน้าจอของคุณเนี่ยนะครับ ทีนี้ เราสามารถที่จะพิมพ์พวกตัว Absolute นะครับ ตัว absolute หรือตัวไอ้สองแท่งอะนะครับไอ้ตัว norm อะนะครับ ตัว norm นะครับ ก็คือมาที่ bracket ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ก็เนี่ยตัว norm ทีนี้ถ้าจะใช้ norm to ก็อย่าพึ่งไปใส่ bracket ครับ มาเลือกที่ไอ้นี่ก่อน Subscript ครับ Subscript แล้วค่อยไปเลือกวงเล็บครับ ก็คือไอ้เนี้ยสองท่อนอย่างนี้นะครับ ทีนี้จะเป็น norm to ใช่ไหมครับ ก็ใส่เลข2ไว้ก่อนที่ตัว Subscript นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าจะพิมพ์เวกเตอร์เวกเตอร์เนี่ยผมใช้ตัวหนานะครับ ผมไม่ใช้ไอตัว อักษรภาษาอังกฤษแล้วมีลูกศรข้างบนไม่เอาครับเสียเวลาครับ ผมพิมพ์ตัว R เลยครับ แต่ทีนี้ถ้ามันเป็น R แบบ RK R ในการคำนวณครั้งที่ K อย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องใส่ไอตัว Superscript รอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ R R ตรงนี้แล้วก็เลือกนะครับ ระบายระบายแล้วก็ทำเป็นอะไรครับ มาที่ Home ก็ได้ครับ มาที่ Home แล้วก็ เลือกเป็นตัวเอียง เลือกเป็น italic นะครับ แล้วก็ทำเป็นตัวหนา bold นะครับ อย่างนี้แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เป็นวงเล็บ K อย่างนี้ก็ได้นะครับ วงเล็บ K นะครับ เนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็น norm to ของ RK อย่างนี้ จะสังเกตว่าตัว default มันเนี่ยเป็นฟอนต์อะไรครับ ต้องกดเข้าไปดูข้างในนะครับ ตัว default ของมันจะเป็นฟอนต์ไอ้นี่นะครับ เป็นฟอนต์ Cambria Math ขนาด 11 จุดนะครับ ฟอนต์ 11 นะครับ font size เนี่ย 11 อ่ะ สมมุติตรงนี้เราก็ขยื่นไป ทีนี้พอขยื่นเนี่ยเราจะใช้ลูกศรกดช่วยขยื่นได้ไหมได้ครับ ก็กดลูกศรกดขึ้นกดลงเนี่ยมันจะไปทีละช่อง แต่ว่าแนวนอนมันไม่ไปทีละช่องนะครับ มันจะมีเขาเรียกอะไรมันมี snap ของมันนะครับ snap to grid <laughs> นะครับ เนี่ยมันก็จะไปของมัน นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะลงตรงไหนตามใจชอบเนี่ย เราก็ใช้เมาส์นะครับ เอาตามใจชอบ อันนี้ตามใจชอบนะครับ แล้วเวลาคุณกดลูกศรเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร มันจะมี space ของมันนะครับ ว่ามันจะไปทีละเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเวลาเราไปใช้การคำนวณต่างๆ ตรงหัวตารางเนี่ยนะครับ มันจะมีตัว superscript มี subscript มีอะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้เลย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยผมถือว่าผมสอนไปแล้ว ทีนี้จะมีอะไรอีกครับ มีพวกตัวอักษรกรีกนะครับ ตัวอักษรกรีกอ่ะผมมา insert ตัวสมการเนี้ย epsilon k อย่างเงี้ย epsilon k นะครับ จริงๆ epsilon ตรงนี้มันมี2 epsilon นะครับ ไม่งั้นก็มาค้นที่ Greek letters ตรงนี้นะครับ มีโอมิครอนไหมมีโอมิครอนไหม อยู่ไหนเอ่ยตัวโอมิครอนเขียนไงเนี่ย ตัวนี้มั้ง โอมิครอนเนี่ยนะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้ครับ เพราะว่ามันสับสนกับตัว O นะครับ เราก็ใช้อย่างเช่นตัว epsilon นะepsilon เอ้ย เดี๋ยวจะทำเป็น epsilon k ก็นี่ใส่ superscript รอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปหา epsilon มานะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ Greek letters นะครับ ก็ใส่ epsilon เข้าไป เอา epsilon เนี่ยมันจะมี epsilon แบบเอียงๆ แล้วก็โค้งสวยๆ แบบนี้ผมชอบตัวนี้นะครับ ผมใช้ตัวนี้แล้วก็ใส่ k เข้าไป อย่างนี้นะครับ ผมก็ไปคลิกข้างนอกเลยนะ มันก็ได้แล้ว แล้วเราก็ย้าย epsilon k ไปไว้ สวยๆนี้นะครับ สวยๆ ก็เอาเมาส์จับให้มันลงตำแหน่งที่คุณชอบอะนะครับ เอาตรงไหนที่ที่ชอบอะเอาเลยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย กะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ กด shift มันก็จะเหมือนเลือกเนี่ย แล้วคุณก็กะให้มันอยู่ตรงกลาง นะ พอสวยๆ ลงตัวแล้วทีนี้ก็จบแล้วคุณก็เซฟ คุณก็เอาไปทำอะไรต่อได้นะครับ ก็ตั้งเป็นหัวตารางเอาไว้ ตรงนี้ก็ได้วิธีการพิมพ์ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเนี่ยหัวตารางที่มันมีพวกตัว superscript มี subscript มีเครื่องหมายแปลกๆเนี่ยคุณมาหาเอาเองได้ ผมไม่หาให้ดูแล้ว เพราะว่ามันเสียเวลาเราเอามาอธิบายในคลิปนี้พอแล้วนะครับ